คุณเคยถามตัวเองไหมครับว่าในชีวิตคุณคุณเคยเสี่ยงอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เรื่องราวความเสี่ยงของคุณคงจะจิ๊บจอยไปเลยถ้าเทียบกับโชคหนุ่มหน้ามนคนชอบเสี่ยง เขาชอบเล่นการพนัน เช่น แทงบอล น้ำเต้าปูปลา
เสือน้อยคำรามให้พี่หน่อ
โอ้ย
ย
เสือเว้ย ลงด้วยเว้ย
อ่าอ่าอ่า เปิดเลยเปิดเลย
หมดเลย
เล่นไพ่ ป๊อกเด้ง ก้าวเก ดัมมี่ เอาหมดทุกอย่าง
ป๊อกแปะ
มึงก็จ่ายเขา ขนาดจะกินข้าวก็ต้องเสี่ยง ซ้าย ขวา และยังชอบดูดวงเป็นชีวิตจิตใจ
ดวงของคุณในวันนี้ ดาวนาเมกโคจรรอบดาวพลูโต มีเกณฑ์มีเพศสัมพันธ์กับเพื่อนของเพื่อน ฟันธง
จริงเหรอวะ
มาค่ะ ว้ายหนุ่มๆเจมาละอ่ะนี่เพื่อนเจแนะนำก่อนว่าชื่อจินนี่อ่ะ ไว้เขาสิลูก อืม ไม่ค่อยจะคันเท่าไหร่เลยนะคะ เป็นปลาทองนี่ ท้องแล้วมั้งเนี่ย
นี่ เรามาเล่นเสี่ยงเหรียญกันไหมครับ ถ้าออกก้อย เราดื่ม แต่ถ้าออกหัว เธอดื่ม
เอาก็เอา เชียร์ อะไรจะขนาดนั้นนะ ว้าย ไปก่อนนะคะ
เจ๊ครับ
ส่งเด็กส่งเด็กส่งเด็กคนหนึ่งขอขอ
ไปด้วยไปด้วย ไป เอาเดี๋ยวผมไปส่งอีกแย่ผมไปส่ง
เอ้ยไปด้วยดิ
ผมไปส่ง
บายจ้า ดูแลเมียด้วยนะ
เจ๊ผมไปส่งเจ๊
โอ๊ย เร็วๆ
เหม็นโตดนะ
มาต่อเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
แสดงความเสียใจด้วยนะคะ ผลตรวจเลือดของคุณเป็นบวกค่ะ ผลตรวจเลือดของคุณเป็นบวกค่ะ
ไม่ เรื่องนี้ผมจะไม่ยอมเสี่ยงเด็ดขาด